มีใครเป็นทาสการตลาดแบบพิงบ้างไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงก็จะพามาดูน้อง Care Bear ในรูปแบบต่างๆค่ะ ช่วงนี้กระแสน้อง
ค่ะ
Care Bear ก็มาแรงมากๆเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วนะคะ แต่อดใจใน packaging ไม่ไหวจริงๆค่ะหลังจากที่ยืนเลือกอยู่นานนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ตัดสินใจว่าเอาน้องคนนี้มาดีกว่าค่ะ น่าจะได้ใช้จริง ๆ ในช่วงนี้สำหรับอันที่พิงเลือกมานะคะ
นี่
น้องจะเป็นสุ่มสายคล้องแมสค่ะ ก็จะมีสายคล้องแมสแบบเยอะมากนะคะ พิงอยากได้เป็นสีน้ำเงินกับสีชมพูอ่อนค่ะพอเปิดซองมานะคะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เจอเลยก็คือน้องขนมค่ะ น้องก็ห่อใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ขนมแบบนี้คือมันอร่อยมากๆเลย มันจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆพอได้กินหนึ่งคำก็คือหยุดกินไม่ได้จริงๆนะคะ
พอ
มันอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นสายคล้องแมสกันดีกว่าสายคล้องแมสอันแรกที่เราได้ก็คือสีน้ำเงินค่ะทุกคนทำไมเป็นคนดวงดีแบบนี้อยากได้สีน้ำเงินก็ได้สีน้ำเงินจริงๆค่ะทุกคน
ใจ ทำ
มันดีมากเลย เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะ ว่าน้องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็จะสวยขนาดไหนข้างซองเขาก็มีเขียนไว้ด้วยนะคะสำหรับวิธีการใช้งานค่ะ
คะ
ทุกคนคะของจริงก็คือสวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สีสดแล้วก็เส้นคม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคนเห็นไหมคะว่ามันสวยมากเลยค่ะ
คะ
ตอนแรกพิงมองว่าเป็นสีน้ำเงินนะ แต่ทำไมมองในกล้องแล้วเป็นสีม่วงเฉยเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นสีเข้มหรือสีอ่อนก็สวยค่ะ
เลย
ชอบมากๆซองขนมนะคะ
ใน
ก็จะมีมาสองแบบค่ะ ก็คือขนมและสายคล้องแมสนะคะ มีแค่นี้เลยต่อกันที่ซองสองเลยค่ะ
ไป
ซองสองเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้สีชมพูอ่อนไหมไม่ได้สีชมพูนะคะ ได้เป็นสีฟ้าแทนพิงจะแกะให้ดูลายใกล้ๆนะคะ
เดี๋ยว
ว่าน้องสีสดแล้วก็เส้นคมจริงๆค่ะเอาจริงๆนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อยากจะสะสมให้ครบทุกสีเลยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสีฟ้านะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือแย่งกันกับแฟนว่าใครจะใช้สีอะไรก่อนหน้าสุ่มอะไรของ
คลิป
Care Bear ดีคะ